สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงมาที่วัดปู่ 46 เนาะค่ะ เดือนสกาวพามา ได้ยินเพิ่นว่า เขาเจ้ามาจากทางใดสิมาขอเอาเลขค่ะ อยู่ทางในล่ะเนาะ เพิ่นสิมาทำพิธีขอตัวเลข เดือนสกาวว่า แต่ว่าเจ๊แดงก็บ่ทันได้รับข้อมูลอีหยังมากมาย เดือนสกาวพามาว่าเพิ่นเคยเอาถูก เพิ่นสิมาขอเลขนำภูมิตรงนี้ว่าซั่นเด้ เอาไปเว้า ไปเบิ่ง เอา เฮ้ย ไปเว้า เพิ่นไปเบิ่งค่ะท่านผู้ชม เขาเจ้ามาจากไส เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊แดงด้วยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะ กดติดตามด้านขวามือ ปุ่มสีแดงนะคะ แล้วก็ซ้ายมือกดไลค์ให้ด้วย เอาว่ามันหมด ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ถ่ายได้บ่นี่ นึกว่ามันหมด พากันมานำกันเบิดบ่แม่นี่
จ้า ลูก
ว่า
ลูกหลาน หลาน หลาน
มาแต่ทางใดล่ะ มาทางไกลบ่
อำเภอบ้านม่วง
อำเภอบ้านม่วง อ๋อ เคยมาบ่แม่
พวงมาลัยมา
เคยมาอยู่บ่
โอ้ย ตะกี้หลานป่วย ป่วยอยู่เมืองนอก เลยมาหาปู่ มาหาปู่นี่
ค่ะ
ปู่บอกว่าหลานสิบ่เซา ก็บ่เซาอีหลี
บ่
ตาย หลานชายเป็นบ่าว
เพิ่นเป็นโรคอีหยัง เป็นหยัง
บ่รู้จักเป็นโรคหยัง แบบช่วงโควิดเนาะ
ค่ะ
เอาไปก็
บ่ติดโรคหยัง บ่ติด แต่ว่าปู่บอกว่าสิบ่ยังติ
ปู่ว่าสิบ่ยัง
ปู่สันเขาอยู่ค่ะท่านผู้ชม
มาให้ปู่ใส่ติ
ลอตเตอรี่ก็มี โอ้ย
บ่ทันได้
ถืกจังหวัดแล้วมานี่คุณแม่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งลอตเตอรี่
สองสามงวดแล้วดิ
ลอตเตอรี่
สองสามงวด มาจุดจังใดก็ได้ยามนั้น
ได้ยามนั้น ค่ะ แต่ 25 เด้มา
แต่ก่อนที่ได้มานี่มาหยังค่ะ มาเฮ็ดพิธีนำปู่บ่
จ้า
มาดูดวงนำปู่บ่
มาดูดวงนำปู่
ปู่เพิ่นก็เฮ็ดพิธีต่างๆ เนาะ
จ้ะ
ผู้ใดถืกผีเข้าคุณศอกคุณไสยก็ละ อิหยังก็ดูต่อ ดูดวงต่อดวงชะตาราศี
เพิ่งจะจุดตัวนั้นเห็นเลข 7 ค่ะท่านผู้ชม
ก็เลยได้มา
เลข 7 ขึ้นหน้า
จุดธูปขอภูมิย่ากับปู่นาค
ถืกมาตั้งแต่งวด 25
ค่ะ
มาจุดยามนั้นได้ มาจุดยามใดได้ยามนั้นบ่แม่
โอ้ ปู่เพิ่มตัวเลขให้อีกว่านั่น 72 โอ้ ใช่ โอ้ ผมว่านี่จุดธูปปู่ขึ้นเลย
เลขปู่บัดนั้น
เออ
มันสิเป็นบ่คือเฮาว่า
ค่ะ
พาไปเบิ่งเลขปู่ก่อน จั่งมาเบิ่งเลขธูปเพิ่นจุดเนาะ แม่ส่วนมากจะได้จากเลขอัน เลขจุดหรือเลขปู่
เลขจุด เลขจุด อยู่นี่แล้ว
บ่
เอานำเลขปู่
มันเข้าสามตัวตรงๆ หรือสลับวาง
บ่ บ่ได้เข้าสามตัวจักเทื่อ
ตรงๆ เลย มีแต่ บ่สองตัว
มีแต่สองตัว
อ๋อ ไปเบิ่งเลขปู่ก่อนค่ะท่านผู้ชม ลอตเตอรี่เพิ่นกำลังจุดเห็นเลข 7 ตัวหนึ่ง เอ้า ลอตเตอรี่กำลังขึ้นเลข 7 อยู่นี่ก็มี มีเลข 7 บ่ 039 หรือว่า 089 นั่น
039 จ้ะ
039 กับ 77 เนาะ 77 78 72 ป้าด เลข 7 บ่ปู่ คือบ่ 049 คือเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าดัง 49 กันสนั่นหวั่นไหว
49 แล้วก็เป็นร้อยแล้วนะ
<laughs>
ไม่มีเลย 49
ฮะ 77 78 72 เนาะค่ะเนาะ ของ 039 77 บ่คือผู้ใดเนาะค่ะปู่
งูน้อยสองตัวได้เพิ่นว่า
งูน้อยสองตัว โอ้ย 77 72 แล้วปู่
งูน้อยสองตัว
คันงูน้อยสองตัว 77 กับ 72 อย่างเดียว
12 ล้าน
ลอตเตอรี่มีตัวใดเนาะสิมันมัน
ตายบุรีรัมย์ขึ้น โอ้ย
ฮะ
เลยบ่ได้ใช้เงินแกแม่ ถืก 6 ล้านก็เก่าขึ้น ใช้ว่าทุกขลาภ กระจกน้ำตายครับ
ถืกเลข 6 ล้าน ตกน้ำตายซ้ำ
เออ เมื่อคืนนี้แม่
โอ้ บุญบ่มี มีดวงอยู่ บุญบ่มี
40
ฮะ 40 ปี แต่ว่าบุญเพิ่นบ่มี บ่ได้เสวยเสวยสุข
โอ้ย เลยบ่ได้ใช้
เอ้ย
ล้านสองล้าน
อะไร ย่าอยากถูกหลายติ เป็นทุกขลาภ
รางวัลที่ 1 ออกแต่รางวัลที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5
นี่ได้ 369 แม่
รางวัลที่ 1 บ่หมด
บ่ บอกรางวัลที่ 1 ออกแต่รางวัลที่ 2
369 มีนี่เหรอนี่
สองจัก 10 ใบก็ได้ตัว
โอ้ย 10 ใบก็ 2 ล้าน
ซื้อตัวใดแม่ ซื้อตัวใด ซื้อตัวใดมาเบิ่งนี่
จังหวะดวงดี ดวงดี
ฮะ
ก็เลยไม่ได้มาแล้ว
748
ยายมัก
417 งาม ฮะ
ยายมักตัวนี้ ยายอันได้ยินอันเพิ่นเว้าอยู่พุ่นอยู่
เว้าอยู่ไสแม่
คือกันมาจุดมันสิได้คือกันบ่
ฮะ จุดได้ตัวใดนี่
ฮะ
จุดได้ตัวนี้บ่
นี่เด้ อันถูกยายจุดนี่
เอ้า เอ้า พวกจุดได้ เจ้าคือได้เลขตลกลอตเตอรี่ โอ้ย เจ๊แดง
มีใบเดียว
เอ้า 748 ซื้อได้พอดีเนาะ ป๊าด 374 บ่แม่ ป๊าด มันถืกเลขงามทั้งสองตัวดินี่
บ่แม่น ยายบ่
อันนี้ 374 ของไผนี่
บ่รู้
บ่ฮู้ เขาจุดก่อนแล้ว ป๊าด 748 ค่ะท่านผู้ชม
อันผู้ว่าอันยายมาจุดธูป อัน
ตรงนั้นเขาเรียกเกี่ยว
ยายว่าอันยายนั่นยายมาจุดตอนมันได้ 61 เนาะ
ครับ
บาดนี้อันยายนั่นอันเพิ่นมาจุดไว้ได้อิหยัง 694 ของยายเขา ของยายน่ะบ่เข้า
แม่นแม่น
694 งวดใดแม่
ตั้งแต่โดนแล้วแต่อันมันออก 61
มันบ่ถืกของเพิ่นน่ะ 694
ของเพิ่นมันบ่ถืก ธูปของยายมันออกถืก
ของแม่ถืกตัวใด 61 บ่
61 น่ะ
งวด 61 น่ะ
งวด 61
อ๋อ
61
61
งวดอัน 25 ก็ถืก
เออ
25 มันก็ได้สามตัวจังซี่ล่ะ แต่ว่ามันก็ถืกสองตัวเนาะ
นี่ครับ
825
ป๊าด คืองามแท้
แต่ว่าเพิ่นบ่ขายอยู่ว่าเขาอั้น
748 บ่ แม่ก็ซื้อไว้อยู่ที่มื้อเช้าใต้ดิน ป๊าด งามเนาะ
งามเลย งาม
ลอตเตอรี่ก็ได้ บังเอิญลอตเตอรี่อยู่นั่นพอดี
ได้เต็มๆ เลยใบเดียว ได้ใบเดียวเลย
บ่มีอีกแล้วแม่นบ่
เหมาลอตเตอรี่ เฮาก็ว่าเหมาลอตเตอรี่นำเพิ่นอีก
โอ้ แม่ซื้อ 10 กว่าใบเลยเด้
11
บ่ 11 ใบ
คนเดือนสกาว 10 ใบ
จ่ายเงินให้แน่ บ่ได้ถือเงินมา
เอาเว้ย
แต่เก่าก็เคยได้ไปพ้อกันอยู่ วัดลานโพธิ์ได้ไปเห็นอยู่เด้
ค่ะ ค่ะ แม่นอยู่ แม่นอยู่
ค่ะ
ไปอยู่ได้ ยายก็ไปกับนางพิษนั่น ไปวัด
ลานโพธิ์ โชคดีอีกเนาะ แม่เจ้าถืกเลขงาม
ไปอีกแล้วเนาะ
เลขผู้ใดเนาะ 8448 นี่ ให้มื้อวานนี่ ตัวข้างล่าง
แต่ข้างเขาข่อยติด 8 อยู่แล้ว
8448 แต่ว่าเอ้า
78
เอา เขาเจ้าคือดัง 94
ซื้อไว้อยู่
คือไม่ได้ 84
อัน 78 ผู้นั่นเพิ่นว่าจังซี่ อันยายไปมื้อนั้นเนาะ เขาชวนไป ยายก็บ่ตั้งว่าสิไปหรอก ลูกสาวกับหลาน ไปไหมยาย สิพาไปนี่ว่าซั่น ไปเพิ่นเลยว่า ข้อยฝันแม่แม่ว่าซั่น
ค่ะ
ฝันว่าจังใดหรอ ฝันว่าไปตึกแห เพิ่นว่า ได้ปลาตัวหนึ่ง ปลาเจ็ดเด้ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นได้ปลานิลเพิ่นว่า ข่อยน้ำเจ็ด แหก็สิเป็นห้า เพิ่นเว้านะเนาะ
ครับ
ไปเพิ่นได้ว่าเว้าลวงไปตัวสาม เฮาก็ตีเอานะ
ตีตัวใดแม่
จักแล้ว แม่ก็สิว่าเป็นแปดตัว ปลามันเป็นเจ็ดเป็นเจ็ดกับปลาเจ็ดก็สิเจ็ด
เนาะ
แปด
แม่นบ่
78
ก็ตรงกันกับเลขปู่ด้วยนั่น 78
78
บางทีก็เป็น
784
77 จังซี่นะ ปลาเจ็ด
อ๋อ
577
ปลาตัวหนึ่งก็แสดงว่ามีเจ็ด
ถือฝนเปียก
มีเจ็ดตัวหนึ่ง
ก็เพิ่นสิว่าฮักก่อนเพิ่นว่า ข้อยก็ฝันว่าแม่ออกเอาเงินมาให้ข้อย 500 เพิ่นว่า บัดนี้เราบอกให้แม่ออกซื้อให้แม่ออกว่าซื้อแม่ คันซื้อ 50 แล้วก็ 00 ก็สิได้เงินนะ เราว่านะ ผู้นั้น
อุ้ย ตั้งโชคเจ้าจังมีดวงนะแม่ เจ้าอยู่บ้านใด เดี๋ยวงวดหน้ามาอีกเด้อ
มาก็มาทุกงวดนั่นล่ะ
มาทุกงวด ยายเอา
เออ คันโทรมางวดหน้ากันนัดอีกเนี่ย
ใกล้วัด พันอันนี้ วันพระยายก็มา
จ้ะ อ๋อ ใกล้วันพระ โอ้ ขอให้ออก 48 เนาะ 48 ก็ซื้อไว้
748
เพราะว่ามันได้
เลขธูปเนาะคุณแม่เนาะ
748
มันมีโชคมาตลอด
เออ มันมีโชค
มายามใด
อ่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม 748 แม่เพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่ไปแล้วใบหนึ่ง บังเอิญมีพอดีเนาะ ดวงเพิ่นสิมีให้ได้
กินในทางในทำบุญ
ถูกมาหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม
นี่ก็ขึ้น
เนาะ
เป็นเลขหนึ่งอยู่ท้ายมันผัดบ่เป็น
งวด 61 ก็ถูกงวด 25 ก็ถูกค่ะท่านผู้ชม นะ งวดนี้ก็48 47 48 47 74 84เอาวนกัน 748/6
ก็เลขคิดว่ามัน
ทำเวียนเวียนวนวน
เพิ่นว่ามันถือแล้วตัวเพิ่นจังสิเสี่ยงไว้บ่ตัวก็ได้ว่าถ้าก้อนนี่มึงลูกแม่เอาดอกไม้ไปใส่เพิ่นผู้นั้น
ค่ะ
โอ้ยคือศูนย์ไว้เถอะเนาะมันออก50น่ะ
อ๋อ ตั้งโศกเจ้าดอกแม่เอาท่านผู้ชมถูกหวยลำรวยไปน้ำกัน748เนาะค่ะ เลขปูกับ808เอ้ย0 0 0 39กับ77กับ78กับ72เนาะค่ะท่านผู้ชมเอา รวยๆถูกหวยเป็นน้ำแม่เขาเด้อค่ะเด้อ
หวยไปนำกันเนาะ
ถูกไปน้ำกัน